จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่างเนาะจ้าอยู่ทางไหนเนาะค่ะ
อยู่นนท์ค่ะ
อ๋อ เป็นคนนนท์
อยู่นนท์อยู่จังหวัดนนท์อยู่อยู่มาทางจังหวัดนนท์อยู่มาทางเกือบเกือบถึงปากเกร็ดนะคะแต่ขึ้นจังหวัดนนท์
จ้า อ๋อ จ้าจ้าขอจ้าโอเคค่ะ
จ้ะ
ขอบอกภาษาอีสานเนาะค่ะ
จ้าได้ได้
จ้าจ้าอันที่ว่าให้นี่เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะจ้าเนาะ
ค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณจ้ะ
เป็นงวดแรกที่เฮาได้มาวางในช่องก็ตามสูตรก็เดินดีอยู่แม่นบ่จ้า
ค่ะ จ้าเฮงจริงๆแล้วอายุมากแล้ว
อ๋อ
แต่รูปที่ลงไปน่ะ <laughs> รูปที่ลงไปอ่ะเป็นรูปตอนอายุยังไม่มากแต่จริงๆจะหกสิบแล้ว
จ้า อ๋อ ค่ะคันซั้นก็อ่า ขอใส่ว่าป้าเฮง
เป็นป้าเฮงค่ะป้าเฮง
จ้า ค่ะ เป็นตัวเลขจากป้าเฮงเนาะค่ะเนาะป้าเฮงนำมาแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง
จ้ะ
เอฟ ซี ให้ไปจอบไปซ้อมเบิ่งเป็นสูตรหวยคำนวณที่เฮ็ดขึ้นมาเองแม่นบ่จ้า
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าแม่นว่าพี่น้องเพิ่นอยากติดต่อนี่ สามารถให้เบอร์ติดต่อได้บ่จ้า อ๋อจ้าได้อยู่เนาะค่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์ที่ให้ไปเบอร์ที่ให้ไปค่ะ
โอเคจ้า
ที่กดไปเดี๋ยวทวนใหม่อีกได้
จ้าจ้าโอเคค่ะคันซั้นมาแบ่งปันงวดแรกเนาะค่ะ
จ้ะ
ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกหก เนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
โอเคจ้า
วิ่งบน
วิ่งบ
หกกับหนึ่งค่ะ
วิ่งบนหกกับหนึ่งจ้า
ค่ะและอีกสูตรหนึ่งเก้ากับศูนย์จะมาตัวหนึ่ง
จ้าเก้ากับศูนย์มาตัวเนาะ
ค่ะค่ะหกกับหนึ่งมาตัวเก้ากับศูนย์จะมาตัวบางครั้งก็มาสองตัวแล้วแต่แต่แต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันแล้วแต่
จ้า อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
จ้า
งวดงวดที่แล้วที่ให้ไปเที่ยงไม่ได้ออกนี่เข้าอีกสูตรหนึ่งไม่เข้าแต่อีกสูตรหนึ่งเข้าศูนย์งวดที่แล้วอ่ะ
จ้า ค่ะ
ค่ะอันนี้สามตัว
จ้า
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะแล้วสองตัวบนหกศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์จ้า
ค่ะค่ะอันนี้ข้างบน
สองหาง สองหางเนาะจ้าเนาะ
ข้างล่าง
จ้า
ค่ะใช่
จ้า
แต่จริงๆอยากอยากมีเพิ่มอีกหางหนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์จ้า
จากหนึ่งศูนย์ข้างบนนะคะ
อืม ค่ะ
อืมนี้ก็เป็นข้างล่างข้างล่างวิ่งแปดค่ะ
จ้า ล่างวิ่งแปดจ้า
ค่ะแปดห้า
แปดห้า
แปดหก
แปดหก
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเก้า
แปดเก้า
ค่ะ
จ้า
นี้จ้ะมีเท่านี้ค่ะ
สี่หางเนาะจ้าเนาะ
อันนี้สี่หางค่ะข้างล่างสี่หาง
จ้ะ คือล่างนี่ฟันแปดตัวเดียวโคโลได้จ้ะเลขวิ่ง
ค่ะค่ะ
อืมค่ะแต่ว่าเลขข้างบนกับบ่หลายหางเนาะจ้ะแค่หกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็แค่หนึ่งศูนย์
แปด ค่ะค่ะมีสามหางสองตัวบน
แต่ว่าจับ จ้ะจับหลักร้อยให้หลายตัวซื่อๆก็เลยส่งเป็นหลายเนาะจ้ะเนาะ
จ้าจ้า
อืมเลขวิ่งนี่เดิน
แต่จริงสองตัวก็มีสามหาง
จ้าเลขตัวสองตัวกับสามหางคือกัน
ค่ะ
จ้ะได้ยินชัดเจนบ่จ้ะ
แต่แต่จริงค่ะได้ยินชัดนะคะ
จ้า
ก็จะชอบจะเน้นจะเน้นชอบก็จะมีหนึ่งหกศูนย์แล้วก็เจ็ดหกศูนย์
อ๋อค่ะหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์
ค่ะค่ะจะเน้นสองหางนี้ข้างบนนะข้างล่างนี้ก็จะข้างล่างนี้ก็จะเน้นแปดหกกับแปดเจ็ด
จ้ะ แปดหกกับแปดเจ็ดนี่เน้นๆเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ รู้สึกว่าเลขแปดห้านี่ชนหลายอาจารย์ชนหลายสำนักอยู่เด้จ้ะแปดห้าห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลขแปดมาแรงค่ะช่วงนี้เลขแปดเหมือนมาแรง
อืม
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นตามสูตรแต่ว่า
มาเยอะ
อ่าสายวิ่งคันมักนี่คือจับตาที่เลขวิ่งเลยได้แม่นบ่จ้า
ตามสูตร ค่ะค่ะ
อื
ส่วนมากนี่ส่วนมากนี่จะเป็นข้างบนนี่จะเข้าเปอร์เซ็นต์จะเข้าบ่อยข้างล่างนี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่
ม จ้ะอ๋อคือ
อ่าส่วนมากจะค่อนข้างจะเป็นบนที่จะเข้าอย่างงวดที่แล้วก็ยังเข้าบน
อ๋อ จ้ะงวดที่แล้วก็เข้าบนส่วนมากเลขบนจะแม่นกว่าเนาะ
พอไม่ได้ออก ค่ะ
เลขบนจะแม่นกว่าเลขล่าง
ค่ะค่ะใช่จะจะมากว่า
อืม จ้ะแต่ว่าก็
เท่าที่เท่าที่เคยจับมาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าออกอากาศแล้วจะเข้าหรือเปล่า
จ้ะ
<laughs> เพราะปกติที่ทำมาจะเข้าทุกงวดไง
จ้ะ
เข้าทุกงวดเข้าตัววิ่งอะไรเงี้ยแต่เราจับคู่ไม่ค่อยเข้าบางทีก็เฉียดแต้มหนึ่งอะไรเงี้ยเผื่อเอฟ
อ๋อ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ซี เขาจับคู่เข้าได้เขาก็อาจจะมีโชค
อื ม จ้ะ
ใช่ไหม
ก็ให้สังเกตที่เลขวิ่งเนาะจ้ะ
อ่า ค่ะให้สังเกตที่เลขวิ่ง
อื มค่ะสายวิ่งก็ให้จอบเบิ่งค่ะแม่นได้ตัวใดอ่าแม่นๆก็ลองมาจับคู่ใส่ก็ได้แม่นบ่จ้า
จ้า จ้าได้ได้ถ้ามีตัวเด่นหรือตัวชอบตัวไหนมาประกบได้ค่ะ
อืม ค่ะค่ะเอาค่ะซั่นอ่าช่องทางติดต่อนี่เบอร์โทรตัวใดต่อจ้า
ค่ะ อะไรนะคะ
ช่องทางที่จะติดต่อเบอร์โทรจ้า
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
เก้าสี่หนึ่งหก
เก้าสี่หนึ่งหก จ้ะก็สามารถโทรสอบถามได้ค่ะแม่นว่าอ่าอยากได้เลขวิ่งหรือว่าจังใดก็สามารถโทรหาได้โดยตรงได้เนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จ้ะอันนี้ก็เป็นงวดแรก
แต่อาจจะแต่อาจจะไม่อาจจะรับอาจจะนานหรือไม่สะดวกเพราะบางทีแบบยุ่งไง
จ้ะ อ๋อ ค่ะ
บางทียุ่ง
จ้ะเข้าใจคือกันจ้ะคือสาวบ้านนานี่ล่ะบางทีก็อ่าได้รับแน่บ่ได้รับแน่เพราะว่าส่วนมากคนก็ส่วนส่วนหลายเนาะแต่ว่า
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
เฮาเฮานี่คนเดียวจั่งซี้แหมจ้ะก็เลยรับบ้างมารับบ้างก็ลางเที่ยก็ติดธุระ
ค่ะ เพราะค้าขายไงค้าขายไงเพราะเนี่ยอย่างจังหวะกลับจากขายของแล้วเนี่ยก็จะว่างหน่อย
ก็บ่เป็นหยัง อ๋อ
ก็จะช่วงว่างจ้ะแต่ถ้าช่วงเช้าไปหาบ่ายบ่ายสองอะไรเงี้ยบางทีเก็บช้าหน่อยก็จะ
อ๋อ จ้ะ
ก็จะเย็นเลย
อ๋อ
สี่โมงห้าโมงเย็นถึงจะว่าง
โอเค
สามสี่ห้าโมงเย็นว่างแต่ถ้าช่วงไหนไปขายบางตลาดเนี่ยนะขายเก็บเช้าสิบเอ็ดโมง
จ้ะ
เก็บอย่างเงี้ย
ค่ะ
บ่ายปุ๊บเราก็จะว่างละ
อ๋อค่ะเอาค้าขายก็
แต่บางทีแล้วแต่จังหวะจะซื้อของ
จ้ะก็แล้วที่สะดวกกับบ่สะดวกเนาะค่ะเนาะก็
จ้า
อ่าค้าขายก็ให้เฮงๆปังๆสูตรหวยก็
ค่ะ เพราะว่าดูดูมานานแล้วเหมือนกันนะ
จ้ะ โอ้ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะก็ให้
จ้าดูมานานแล้ว
ให้เฮงปังแล้วก็งวดแรกได้วางก็ขอให้สามตัวแตกพุ่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ
แต่ก็ทำเองไงทำเองทำเองปุ๊บเอ๊ะเลขเราก็เข้าแทบทุกงวดอะไรอย่างเงี้ยเออเออไปแบ่งปัน
จ้ะ
เอฟ ซี ให้คนเขาได้ถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออค่ะการแบ่งปันเนาะจ้ะเอาค่ะก็เป็นงวดแรกก็ให้โชคให้หมานนำเนาะค่ะก็ให้สามตัวแตกพุ่นล่ะเนาะจ้ะเนาะค่ะป้าเฮงให้เฮงสมชื่อ
จ้า ค่ะ จ้าของตัวตรงเด้อ
จ้าจ้าให้เฮงสมชื่อ
ได้เฮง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 สมชื่อ
จ้ะ ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า อ๋อไป
จ้า
จ้าจ้าขอให้ทุกคนแบบว่ามีโชคถูกสามตัวตรงๆนะคะงวดนี้
จ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆจ้าป้าเฮงสวัสดีจ้า
จ้า ค่ะ